สวัสดีพี่น้องมาพบกับเฮาคือเก่าบ่าวอุ้ย CHANNEL เปิดภาพมาก็เห็นดอกนะพี่น้องเอ้ยงามแต่ไหนพี่น้องเอ้ยสีเหลืองเอ็มเต็มอยู่ คือว่าดอกกีฬาบหรือยังเขาก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยนี่ งามเลยนะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องบ่ได้ลงคลิปมา2มื้อเต็มๆพี่น้องเอ้ย สบายดีตอนแรงๆอาจจะมี ต้นมะมี่กับ ต้นพลูพี่น้องพลูเกี่ยวหมากนะครับ นี่ต้นกล้วยคนอยู่ในบ้านนี่แหละพี่น้องบ่ได้แบ่งใดอันนั้นก็ต้นมะขามต้น มะขี้หูด นี่ต้นยม นี่เป็นศาลพระภูมิพี่น้องเอ้ย ต้นมะม่วง น้ำ อ๋อเนาะพี่น้องมะม่วง ดูพี่น้อง ดอกหมากน้ำก็มีพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่ อันนี้เป็นชิตอพี่น้องเลย ใส่น้ำนะให้น้ำสีเด็ด มะขี้หูดกับต้นมะขาม อันเด็กพี่น้อง บ้านเขา หมากตลอดแรงตลอดพ้นมะม่วงพี่น้องเลยเห็นบ่ อะไร เจ้าคุณท่านั่งเพิ่นพี่น้องเอ้ยโอ้แท็กซี่ขนาด สบายดีพี่น้องเนี่ยเจ้าคุณ
สบายดีพี่น้อง
นบมือ
ข้างว่างนี่ สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดหยังอยู่
เห็ดมัน
มันกินโนพี่น้องเอ้ย โอ้ กะละมังหนึ่งพี่น้อง ปลาเฮาย่าง ยังบ่ได้ใส่ทางอันนี้ไก่เฮาตีนไก่เฮาพี่น้องเอ้ย กับคอมัน เขาก็สิล้างบนนี้พี่น้องเอ้ย มันน้ำปลามันหยดลงมาใส่ มันขาวหมดล้าง หมดย่างปลานี่แหละ พี่น้อง เอาก็ล้าง บนที่ย่างปลาบนที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ยังแต่เก็บปลาใส่ถังอะไร ถังเขียวไปแล้ว ขี้ มิ้นเอาล่างวานนี่ อันนี้พริก แกงเฮาเราจะเอาขึ้นรถ อันนั้นบอน เครื่องป่นพริกแกงอะไรพี่น้องคือว่าเครื่องบดพริกแกง อันนี้บดมาเช้านี่ 6-7 ถัง ขี้เหม็นร่างวัน นี่แสบ่กินนี่พี่น้องนี่ ขี้เหม็นกับตะไคร้ ล้างให้ดินดอกดินทรายดินดอกดินดากอะไรออกพี่น้องเอ้ย อะไรทงใจขี้เหม็น เอาเก็บไว้ใช้ได้คือเก่าพี่น้องเอ้ย อันนี้สตอเลยพี่น้องเขาผ่ามันเศร้าเนี่ย ใส่น้ำพี่น้อง เอาใส่น้ำเรียบร้อยเลยเอามา ให้มันแห้งพี่น้องเลยไปติดซิงได้กิโล ตอนไปผ่า5 โลมันขึ้นมัน มา6 กับ 7 โลนี่แหละพี่น้องนี่สตอสุดๆเลย อันนี้เป็นหมัก เปลือกขี้หูดพี่น้องเลย เอาเปลือกมันพี่น้องขนวนบ่ได้เอานี่ เปลือกขี้หูด เอาก็สิเอา เหล็กและย่างปลามาใส่ไว้พี่น้องนี่ นี่เขาก็ เก็บ ใส่บ่อนที่ย่างปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ เป็นเหล็กเนี่ย เราก็สิมาล้างขี้หมิ่นกับ ตะไคร้อะไรพี่น้อง ตอนก็ค่ำ ประมาณ 4 โมงเลยแหละพี่น้องเลย มันขี้หนูเขาก็สิแล้วเลย ก็มาล้างอีกน้ำหนึ่งพี่น้องใส่ สักคนมันก็ ล้างตะไคร้เลยพี่น้องคือว่าจังไคร้นะ ตอนนั้นเขาก็ล้างขี้หมิ่นที่ตะไคร้พี่น้อง มัดละโลเลยพี่น้องเลย ตะไคร้สดๆเลยเพิ่นมาเอามาเมื่อเช้านี่แต่ตลาดก็แล้ว คือว่าหัวจังไคร้บ้านข้อยเอิ้น คนไทยเอิ้น ตะไคร้ อันนี้ขี้หมิ่น ขี้หมิ่นเหลือง ปลา เอาใส่ลังนะพี่น้องเอ้ยนี่ใส่แบบนี้ อันนี้เป็นมันขี้หนูเฮา เฮาสิล้างอีกน้ำหนึ่ง ถูๆให้ดินทรายออก คือว่ามันดำอะไรพี่น้องเอ้ย ในเงามันนั่นแหละ มันก็ตัดหางมันออกพี่น้องเอ้ย มันหัวมันใหญ่ จะไข่มันล้างง่ายอยู่ ก็คือหัวเล็กเนี่ยพี่น้องนะ หัวมันใหญ่ มันล้างง่าย น้ำ ครับ เอาตัวนี้ไปใส่ทางตัวน่ะ พิมพ์พี่น้องเอ้ย ล้างประมาณสองน้ำก็พอแล้ว ปะให้ตะไคร่น้ำสะเด็ดแล้วก็เอาเข้าไปไว้ในโกดังพู้นแหละ นี่ตัวนั้นเฮาปลูกพี่น้อง ติดแล้ว เห็นบ่ อันนี้พี่น้อง เขียวๆ ครับ ปลูกคือว่าบ่ปลูกหัวจังไคอะไรพี่น้อง ติดแล้ว เอาละพี่น้อง คลิปนี้ก็สิบ่ยาว สิขอตัวจบคลิปไว้เท่านี้ พ้อกันคลิปหน้า มักก็กดไลค์กดแชร์ให้ได้พี่น้อง กดติดตามพี่น้อง